วันนี้นะคะมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ได้ทำพิธีน้อมถวายพระพุทธรูปหินหยกขาวพม่า ปางมารวิชัยหน้าตัก สิบเจ็ด นิ้ว ณ วัดป่าขันติธรรม อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับคุณณภัทร ชัชวาลโกศลและครอบครัว ที่ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพหลัก ในการน้อมถวายพระพุทธรูปองค์นี้แด่หลวงพ่อไลทีปธัมโม ซึ่งท่านจะนำไปประดิษฐานเป็นองค์ประธาน ณ ที่พักสงฆ์ธรรมธารา ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นวัดสาขาของท่านต่อไปค่ะ
มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์เป็นเพียงต้นบุญนะครับ ที่มีดำริ ที่อยากจะ สนองงานหลวงพ่อไลที่เราเคารพรัก โดยมีน้องณภัทรนะครับได้ภาวนาพอทราบเหตุก็ภาวนาทันทีเลย ขอให้ทุกท่านนะที่ได้อยู่ที่นี่ที่ได้รับรู้นะครับหรือได้มีส่วนในบุญนี้นะครับได้น้อมจิตน้อมใจเอาสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านะมาไว้ในจิตในใจของเราแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมกันน้อมถวาย พระพุทธรูปองค์นี้ร่วมกันนะครับ อิมัง มะยังพันเต พุทธรูปัง สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ขอความปลื้มปิตินี้ ขอบุญอันไม่มีประมาณนี้ จงเป็นแสงกุศล นำทางสู่สวงสวรรค์ นำทางสู่พระนิพพาน โดยมีเหล่าพระคุณเจ้าผู้ประเสริฐ เป็นพยานเทิน
ท่านทั้งหลายที่มาถวายพระประธานพระพุทธรูปองค์นี้นั่นแหละเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละเป็นผู้ฝึก ฝึกเสียที่เสียสละออกจากจิตจากใจเสียสละทั้งความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตจากใจมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นที่เรารักษาใจมันก็เรามีศรัทธานั่นแหละ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ สมาธิปัญญาห้าอย่างเห็นไหมให้เรารักษาศรัทธาไว้รักษาความเพียรเอาไว้รักษาสติเอาไว้รักษา สมาธิเอาไว้แล้วก็รักษาปัญญาไว้สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายทั้งมี มูลนิธิมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์และก็คนอ๋อคนนภัสก็ดีและหลายท่านหลายคนที่มาทำสิ่งดีๆร่วมกันกับอาตมาในนามประธานสงฆ์เจ้าอาวาสก็ขอ อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาวันนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงดีเพิ่มขึ้น และก็เป็นผู้ที่โชคดีที่สุดปลอดภัยที่สุดเหลือกินเหลือใช้เหลือใช้เหลือใจก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอเชิญทุกท่านที่ได้รับรู้และมีส่วนในบุญนี้ อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ